สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 14 มกราคม 2562 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวขึ้นเราก็ขึ้นไปสูงสุด 1,297 ดอลลาร์นะคะทองคำได้รับปัจจัยหนุนทางเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับเป็นผลจากที่มีการนะคะมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการชะลอการปรับดอกเบี้ยนะคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วมีประเด็น2เรื่องก็คือการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดนะคะก็ชัดเจนนะคะว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่ก็เห็นควรนะคะว่าก็บอกว่ามีการ สามารถที่จะอดทนต่อการที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับแล้วก็ตอกย้ำจากการที่ประธานเฟดมีการกล่าวสุนทรพจน์นะคะในงานประชุม ที่สโมสรเศรษฐกิจวอชิงตันนะคะพูดเหมือนเดิมเลยนะคะว่าเฟดเนี่ยสามารถอดทน ต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินได้ทุกเมื่อถ้าเกิด เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยแย่ลงนะคะก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกค่อนข้างจะชัดเจนในปีนี้สำหรับราคาทองคำนะคะ ส่วนปัจจัยลบก็มีนะคะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการเจรจาการค้าระหว่างผู้แทน สหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะคะ ที่ต้องบอกว่าดูเหมือนข่าวออกมาว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่าเราก็ไม่เห็นการแถลงการเป็นทางการว่าเจรจากันแล้วแล้วได้ข้อสรุปยังไงนะคะแต่ว่าประเด็นตรงนี้ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นตอบรับประเด็นนี้แล้วก็เป็นแรงเทขายทองคำกลับออกมา ครับ ทางด้านกองทุน SPR นะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขายทองมา 0.4 ตันนะคะหลังจากที่เดินหน้าเนี่ยเข้ามาซื้อทองติดต่อกัน4สัปดาห์นะคะเริ่มเห็นแรงเทขายออกมาบ้างเล็กน้อย สำหรับราคาทองคำคืนวันศุกร์นะคะ ปิดตลาดก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะคะ 0.9 ดอลลาร์หรือ 92 เซนต์นะคะปิดที่ 1,287 ดอลลาร์ส่วนราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกของสมาคมแล้วก็ Hua Seng Heng วันเสาร์นะคะปิดที่ 19,500 บาทลดลงไป 50 บาทนะคะประเด็นเรื่องเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นก็กระทบกับราคาทองแท่งในประเทศในช่วงนี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะประเด็นที่ต้องติดตามกันนะคะ หลักๆก็จะเป็นการเปิดเผยรายงาน Beige Book นะคะ Beige Book ก็เป็นรายงานสภาวะของเฟส 12 เขตแล้วก็ปกติจะเปิดเผยก่อนประชุมเฟส 2 สัปดาห์นะคะงั้น ปีนี้การประชุมครั้งแรกก็จะเกิดขึ้นปลายเดือนมกราคมสำหรับการประชุมเฟดนะครับ ประเด็นอีกอันที่2นะคะเรื่อง ก็จะมีการแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆมีสาขาแคนซัสซิตี้มินนิอาโปลิสนะคะเข้าใจว่าการแถลงคงไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็สอดคล้องกับประธานเฟด นะคะส่วนประเด็นอื่นๆที่เราต้องตามกันต่อยังมีนะคะเรื่อง การเจรจาการค้าถึงแม้ว่าโอเคเสร็จสิ้นไปแล้ววันอังคารที่ผ่านมาแต่ประเด็นนี้เราคงต้องตามกันต่อไป เรื่อง ประเด็นเรื่อง Brexit นะคะก็การที่อังกฤษแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยก็จะมีการลงมติจากรัฐสภาอังกฤษวันนี้ นะคะเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นผลบวกกับทองคำก็ได้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาสัปดาห์นี้ที่จะประกาศนะคะก็จะมี ตัวเลขดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดนะคะสาขาฟิลาเดลเฟีย ภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะเราว่าวันพฤหัสก็ประกาศอยู่แล้วจำนวนผู้ขอสการว่างงานนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองสัปดาห์นี้อาจจะเห็นแกว่งตัวในกรอบที่แคบ นะคะอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะคะกรอบการเคลื่อนไหวคิดว่าอยู่ในกรอบประมาณ 1,280 ถึง 1,300 ดอลลาร์ 1,300 ดอลลาร์ยังเป็นแนวต้านแข็งแกร่งระยะสั้นช่วงนี้แต่ว่าถ้าผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป 1,310 ดอลลาร์ส่วนแนวรับ 1,280 และก็ 1,270 ดอลลาร์ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเป็นทองแท่งก็ อาจจะอยากขายทำกำไรนะคะดูประมาณใกล้ๆ 1,300 ดอลลาร์อาจจะขายไปบางส่วนบางส่วนอาจจะถือต่อไปนะคะส่วนการลงทุนใน Gold Future Gold Line Future นะคะ ก็ถ้าเกิดเห็นเข้าใกล้ 1,300 ดอลลาร์ใครซื้อไว้ก็ขายออกไปนะคะเราก็เข้าซื้อรอบใหม่จุดเข้าซื้อก็คือ 1,280 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,270 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะก็ ถือว่า ปรับตัวขึ้นนะคะแล้วก็ปิดตลาดก็ปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่2ได้นะคะก็เปิดปีใหม่ก็ถือว่าก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นนะ ประเด็นที่ยังคงต้องระวังอยู่ นะคะเรื่อง สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนช่วงนี้ดูเหมือนสงบไปแล้วก็เป็นปัจจัยบวก เข้ามาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าก็ยังเป็นประเด็นที่คงต้องกังวลกันต่อไป นะคะ สำหรับแรงเทขายนะคะวันศุกร์มาจากรายย่อยในประเทศนะคะ ต่างประเทศนะคะเป็นกลุ่มที่ซื้อเข้ามาสุทธินะคะ956ล้านบาทในวันศุกร์นะคะ แล้วก็มีการเข้ามาซื้อในตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะเซ็น50 Index Future เข้ามาซื้อ 1,159 สัญญานะคะคือสรุปแล้วก็คือต่างประเทศนะตอนเนี้ยกลับมาซื้อทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์ก็เป็นสัญญาณที่ดีเล็กๆนะคะยังไม่ชัดเจนมาก สัญญาเดือน H นะคะกลับขึ้นมาปิดใกล้แนวต้านประมาณ 1,065 จุดในการซื้อขายวันศุกร์ นะคะแต่ว่าประเด็นต่างๆจากต่างประเทศต้องตามมันต่อไป นะคะประเด็นเรื่องการ ข้อพิพาทการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนเราคงต้องตามกันต่อไป นะคะเรื่องการชัตดาวน์นะคะปิดหน่วยงานราชการของอเมริกานะคะดำเนินเข้ามา ก็เข้าใจว่าเป็นสัปดาห์เข้าย่างสัปดาห์ที่4แล้วนะคะแล้วก็ยังอาจจะต้องยืดเยื้อต่อไปประเด็นตรงนี้ก็อาจจะยังเป็นปัจจัยลบกับตลาดหุ้นได้อยู่นะคะแล้วก็คิดว่าประเด็นสำคัญในวันนี้ก็คือติดตามนะคะการลงมติของรัฐสภาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่อง Brexit นะคะการนำอังกฤษออกจาก EU นะคะตามข้อเสนอของทาง นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะว่าเอ๊ะเสนอมาอย่างนี้รัฐมนตรีทางรัฐสภาเห็นด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดไม่เห็นด้วยนะคะก็อาจจะทำให้มีประเด็นความไม่แน่นอนจะส่งผลกับเสถียรภาพของรัฐบาลอังกฤษนะคะแล้วก็มีการที่จะออกจาก EU นะคะก็อาจจะต้องมีความไม่ชัดเจนว่าจะออกจาก EU เดือนมีนาคมอย่างไงนะคะจะออกโดยไม่มีเงื่อนไขเลยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นลบกับเศรษฐกิจอังกฤษเยอะทีเดียวนะคะมัน สัญญาเดือน H นะคะถึงแม้ว่าอาจจะเห็นปรับตัวขึ้นนะคะสมมุติวันนี้ปรับตัวขึ้นแต่ว่าถ้ายังไม่สามารถผ่านแนวต้าน 1,070 จุดได้นะคะอยากแนะนำให้เปิดฝั่งขายนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อจุดแนวรับที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะ 1,050 จุด จุดขายตัดขาดทุน 1,048 จุดค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะตัวแรก STA Future ตัวนี้แนะนำซื้อนะคะที่แนวรับ 14 บาท จุดขายตัดขาดทุน 13 บาท 70 สตางค์ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ PSH Future นะคะตัวนี้แนะนำซื้อนะคะตราบใดที่ราคาหุ้นแม่ PSH ไม่ต่ำกว่า 16 บาท 80 สตางค์เข้าซื้อ นะคะเปิดซื้อตัว PSH Future ได้ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ